ทำบุญดิจิทัลผ่านระบบ e-Donation ไม่ต้องขอใบอนุโมทนาก็ลดหย่อนภาษีได้ นางสาวรัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเผยว่า e-Donation เป็นระบบการบริจาคอิเล็กทรอนิกส์ของกรมสรรพากรที่อำนวยความสะดวกให้ผู้บริจาค โดยข้อมูลการบริจาคผ่านระบบ e-Donation จะปรากฏบนฐานข้อมูลของกรมสรรพากรโดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้โดยไม่ต้องแสดงหลักฐาน สำหรับช่องทางในการบริจาคผ่านทางระบบ e-Donation สามารถทำได้ 2 ช่องทางคือ 1. บริจาคผ่าน QR Code ของสถาบันการเงินที่มีสัญลักษณ์ e-Donation 2. บริจาคเป็นเงินสดที่หน่วยบริจาค เช่น สถานศึกษา ศาสนสถาน โรงพยาบาล องค์กรการกุศล ซึ่งหน่วยบริจาคนั้นจะบันทึกข้อมูลบริจาคผ่านทางระบบ e-Donation ทั้งนี้หากผู้บริจาคไม่แน่ใจว่าหน่วยรับบริจาคนั้นได้ใช้ระบบ e-Donation หรือไม่ สามารถตรวจสอบรายชื่อหน่วยรับบริจาคได้ที่ epayapp.rd.go.th